ครับผม ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะ ที่ ชาวรักลมนะครับผม วันนี้ก็มาให้ดูลูกนะฮะ วันนี้จะทำคลิปสั้นๆนะครับผมดูลูกนะครับลูกสลักนะครับที่ทำอยู่นะฮะ ก็จะมีเบอร์1นะฮะ เบอร์2แล้วก็เบอร์3นะครับ ที่จะเอามาให้ดูก็มีเบอร์1เป็น ลูกเบอร์1นะครับลักษณะลูกนะครับเดี๋ยว ให้ดูนะครับ ในถุงนี้คือลูกเบอร์1นะฮะ ลูกสลักเบอร์1นะครับเป็นหัวรูนะฮะ นี่นะครับ ลักษณะลูกของ AK สลักนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือลักษณะลูกของเบอร์1นะฮะ ก็ มีทั้งเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3นะครับ ส่วนเบอร์2เบอร์2นะครับ ลูกสลับเบอร์2เป็นหัวรูนะครับตัวนี้ นะฮะ หัวรูนะครับ ก็จะมี2แบบนะครับมีหัวรูแล้วก็หัวตันแต่หัวตัน ตอนนี้ยังไม่ได้ปั๊มไว้นะ หัวรูเบอร์2นะครับลักษณะลูกก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเบอร์3นะครับ เบอร์3น้ำหนักอยู่ที่30เกรนนะครับตัวหัวรูนะฮะ นี่ลักษณะของเบอร์3นะครับ ลักษณะลูกจะอ้วนๆตันๆนะฮะ ลักษณะลูกก็จะประมาณนี้นะฮะเบอร์3นะครับผม น้ำหนัก30เกรนนะครับ ตัวนี้ เบอร์3นะฮะ ก็จะมีหัวรูแล้วก็หัวตันนะครับอันนี้ ก็จะเป็นเบอร์3นะครับตัวนี้ เบอร์3เป็นหัวตันนะครับ ลักษณะลูกของหัวตันเบอร์3ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เบอร์3หัวตันก็จะหนักอยู่ที่33เกรนนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าทำกลุ่มระยะ50เมตรนี่ แทบจะมุดรูเดียวเลยนะฮะ เบอร์3นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะก็ลูกสลักที่ทำอยู่ก็จะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์2ก็จะมี2แบบนะครับก็จะมีหัวตันแล้วก็หัวรูนะฮะ แล้วก็เบอร์3ก็จะมี2แบบเหมือนกันนะครับก็จะมีหัวรูแล้วก็หัวตันนะฮะ ลักษณะลูกก็ให้ดูกันแล้วนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับใครที่ ชื่นชอบ การเล่นลมนะฮะ หรืออยากลองอยากเล่นลูกสลักของ SK สลักก็ ทักเข้ามาในไลน์นะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปทุกๆคลิปที่ผมทำนะครับผมก็ วันนี้ก็ เอาลูกมาให้ดูประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับฝากติดตามกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกตอกสายแข็งได้ทำคลิปต่อๆไป ให้ได้ดูได้ชมกันอีกนะครับผม เป็นกำลังใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ